สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็ได้หาเรื่องราวข่าวคราวดีๆมานำเสนอบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วนะครับ สำหรับทั้งนายจ้างและลูกจ้าง ผู้ที่อยู่ในมาตรา 33 ใน 10 จังหวัด 9 กิจการ เงินจะเข้าบัญชีของท่านในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ ส่วนม.39 และก็ม.40 ก็ต้องรอไปก่อนรอรายละเอียดก่อนที่จะเข้าครม.กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนจะเข้ารายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มแรงงานและก็ผู้ประกอบการตามมาตราบรรเทาผลกระทบโควิด -19 ที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและก็เข้มงวดใน 10 จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และก็สงขลา ใน 9 ประเภทกิจการได้แก่กิจการก่อสร้างกิจการที่พักแรม บริการด้านอาหาร กิจกรรมศิลปะ ความบันเทิงและนันทนาการ กิจกรรมบริการด้านอื่นๆ สาขาการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า สาขาขายส่งและขายปลีก การซ่อมยานยนต์ สาขากิจกรรมบริหารและก็บริการสนับสนุน สาขากิจกรรมวิชาชีพ วิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการ สาขาข้อมูลข่าวสารและก็การสื่อสาร ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้เร่งรัดขยับเวลาการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนไม่ให้เกินวันที่ 6 สิงหาคมนี้ โดยจะเริ่มทยอยจ่ายตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปที่ต้องทำเช่นนี้เพราะระบบการโอนผ่านพร้อมเพย์สามารถดำเนินการได้วันละ 1 ล้านบัญชีเท่านั้น โดยผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยามีจำนวนทั้งสิ้น 2.87 ล้านคน จะต้องใช้เวลาถึง 3 วันจึงสามารถโอนได้ครบภายในกำหนดวันเวลาที่ 6 สิงหาคม 6 สิงหาคมตามเจตนารมณ์ของนายกรัฐมนตรี และจะทยอยโอนครั้งต่อไปให้กับนายจ้างและก็ผู้ประกันตนมาตรา 33 ทุกๆวันศุกร์จนถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ซึ่งนายสุชาติก็ได้กล่าวไว้เช่นนี้นี่เองมาทางด้านนางลัดดาแซ่ลีรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมสปส.กล่าวว่าวิธีการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับเยียวยาจากรัฐบาลคนละ 2,500 บาทนั้นจะโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น ส่วนนายจ้างจะได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลตามจำนวนลูกจ้างหัวละ 3,000 บาท สูงสุดลูกจ้างจะ ประมาณ 200 คนเท่านั้นเอง โดยนายจ้างบุคคลธรรมดาจะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนเช่นและนายจ้างสถานะนิติบุคคลจะโอนเข้าบัญชีธนาคารตามชื่อนิติบุคคลของนายจ้างนั่นเอง สำหรับบัญชีผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 นั้นในขณะนี้ยังไม่มีการกำหนดจ่ายเงินเยียวยาแต่อย่างใดอยู่ระหว่างขั้นตอนการจัดทำรายละเอียดและกับสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพื่อที่จะเสนอรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบภายหลังนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองครับผมชอบคลิปนี้และก็มีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับความคืบหน้าสำหรับมาตรา 39 และ 40 ว่าจะได้เงินวันไหนจะมาแจ้งให้รับรู้รับทราบทั่วกันอีกครั้งหนึ่งครับ